คุณผู้ชมครับวันนี้มีอุทาหรณ์มาเตือนกันนะครับสำหรับผู้บริโภคนี่เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ที่อยากจะเตือนกรณีสาวรายหนึ่งเข้ามาแชร์ประสบการณ์ครับไปสั่งซื้อน้ำปั่นจากตู้กดอัตโนมัตินะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเธอไปสั่งน้ำปั่นปรากฏว่าเธอเจอใบมีดจากเครื่องปั่นเนี่ยอยู่ในแก้วและที่สำคัญไม่รู้ตัวครับดื่มเข้าไปใบมีดเนี่ยหลุดเข้าปากไปด้วยครับ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์เตือนภัยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบดื่มเครื่องดื่มจากเครื่องปั่นอัตโนมัติ เขาแชร์โพสต์นี้นะครับเตือนภัยกันในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าระหว่างรอเครื่องดื่มที่กดสั่งไปจู่ๆได้ยินเสียงเครื่องเนี่ยดังผิดปกติครับแต่ก็ได้รับเครื่องดื่มออกมาปกติเรียบร้อยนะครับแต่ปัญหาคือพอดื่มหมดเนี่ยพบเศษของมีคมคล้ายๆกับใบมีดปั่น หลุดออกมาอยู่ในแก้วครับ ก็เลยอยากจะเตือนผู้บริโภคให้ระมัดระวังทีนี้หลังจากที่เกิดเรื่องได้มีการแชทไปพูดคุยกับเจ้าของตู้ครับซึ่งก็ได้ขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยินดีที่จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้แต่ว่าตัวผู้เสียหายนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรจึงชดเชยด้วยการให้โค้ดรับเครื่องดื่มฟรี5แก้วด้วยกัน ใต้โพสต์นี้ครับคุณผู้ชมครับพอไปดูแล้วเนี่ยมีผู้ใช้ Facebook เข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันจำนวนมากนะครับมีทั้งแนะนำบอกว่าให้เลิกซื้อดีกว่าแบบนี้ ก็อาจจะอันตรายหรือบางคนบอกว่าเมนูปั่นเจ้านี้ไม่ผ่าน บางคนบอกว่าต้องให้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลก่อนหรืออย่างไรหรือบางก็บอกว่าถ้าเกิดกรณีนี้ในต่างประเทศคงจะไปสู่การฟ้องร้องกันไปแล้วนะครับ เจ้าของโพสต์ได้ให้ข้อมูลไว้เพิ่มเติมครับบอกว่าปกติแล้วสั่งเครื่องดื่มจากตู้นี้เป็นประจำครับแต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับส่วนเศษของมีคมในภาพนั้นไม่แน่ใจว่าจะเป็นใบมีดตัดน้ำแข็งหรือไม่เธอบอกว่าขณะที่ยกแก้วดื่มแล้วไปกัดโดนฟัน พอรู้สึกแข็งๆเนี่ยเธอจึงคายออกมาครับเธอบอกยังเคราะห์ดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ก่อนที่จะฝากทิ้งท้ายนะครับบอกว่าเพราะเป็นสินค้าบริโภคเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยนั้นต้องมาก่อนพร้อมกับขอให้ตรวจเช็คตู้กดอัตโนมัติอย่างละเอียดด้วยเพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้บริโภคได้และควรรีบหาทางแก้ไขหรือเช็คสภาพทุกๆเครื่องเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกครับ